สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมสวนค่ะ จากที่เราเคยทำไปเมื่อหลายเดือนนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงกับสวนของเราอย่างไรบ้างนะคะ มีมุมนั่งเล่นค่ะ วันนี้วันที่ 17 มกราคมนะคะ วันหวยออกค่ะ อากาศที่บัวใหญ่อุ่นนะคะ ช่วงเช้าจะหนาวนิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้อุ่นแล้ว นี่คือสวนที่เราทำเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะ ตอนนี้คือ สวยงามแล้วค่ะ มีดอกไม้นะคะ เราได้ปรับปรุงสวนใหม่ค่ะ ที่เคยเห็นบ่อปลานะคะ อันนี้คือโตแล้วค่ะ แล้วก็มียางอินเดียค่ะ เพิ่มขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจะพาบุกป่าไปดูนะคะ เฟิร์นข้าหลวงค่ะ อันนี้คุณปู่ปลูกค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากคุณปู่อีกนะคะ ในป่าลึกๆเนี่ยค่ะ ผักชยา โตแล้วนะคะ ผักกาดค่ะ คะน้าเคลค่ะ ของใหม่เพิ่มขึ้นเยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ คะน้าเคลค่ะ ปลูกเองค่ะ อันนี้ 3 เดือนแล้วนะคะ เคลไดโนเสาร์ค่ะ เยอะไหมคะ อันนี้เป็นสวนของเราเองนะคะ คะน้าเคลค่ะ อันนี้ก็คือช่วงเที่ยงนะคะ พาชมช่วงเที่ยงก็ยังสวยอยู่ ลมแรงค่ะ ใบชยา โดยรอบๆนะคะ พาชมสวนค่ะ เคล scarlet kale ค่ะ เป็นผักออร์แกนิกนะคะ ปลูกเองค่ะ ปลูกเองนะคะ ตังโอค่ะ นี่ค่ะ กุหลาบหิน กุหลาบหิน สีแดง สวยไหมคะ เดี๋ยวพาชมสวนช่วงต่อไปนะคะ ตอนหัวค่ำ ตอนนี้แดดอุ่นๆ พาชมแดดอุ่นๆไปก่อนนะคะ สวยมาก